และแล้วก็ถึงเวลาแห่งความสะเทือนใจแล้ว
ศึกแห่งศักดิ์ศรีของเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับบทสรุปอยู่ที่คู่นี้ครับพิกัด
Introducing first from
58 กิโลกรัม
the blue corner at 21 years of age with a record of 26 wins คนนี้เป็นดาวดังกัมพูชาเลยนะฮะซุปตาที่กัมพูชาเลยก็ว่าได้ชนะนักมวยไทยมาเพียบ เพราะกำปั้นของเขานี่มันหนักสุดๆ From Cambodia Chana Chen
นักชกกำปั้นหนักจากกัมพูชาครับจันนาเจน วัย 21 ปีสูง 164 เซนติเมตร
ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับอายุ 31 ปี ชนะมาแล้ว 45 ครั้งนะครับฉายาคนเหล็กหมัดหินนะครับผมประสบการณ์ของเขานี่สูงสุดๆ อึดถึกและทนครับผมต้องโดนก่อนนะฮะไม่อย่างนั้นไม่ตื่นนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับจากพระนครศรีอยุธยาประเทศไทย ยอดวิทยาสันติมวยไทยยิม
เอกลักษณ์ของพ่อลูกครับพ่อของน้องกำปั้นล้านวิวนะครับ
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับได้แก่คุณประธานสุคนทปฏิภาค
ยอดวิทยาสันติมวยไทยยิมจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป่าปืนครับประธานสุคนทปฏิภาค เลขานุการจากอบจ.จังหวัดปัตตานีนะครับ
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำฟาวล์โชคดี
ดาวดังเจอกับ จอมเก๋านะครับจากประเทศไทย FC เยอะนะครับจันนาเจนนี่31 21 10 ปีครับห่างกันครับคู่นี้ยกมือไหว้สักทีหนึ่งครับ ไหว้แบบนักกีฬามวยไทยครับ เอาครับฮาร์ดคอร์ มวยพันธุ์ดุ มารวมตัวอยู่ในเด็ดมวยเดือดครับ เป็นเทปบันทึกการแข่งขันที่มียอดเรตติ้งผู้ชมนี่ชมเยอะนะครับ ขอบคุณ FC นะครับโอ้ย ต้องระวังครับ อย่าเผลอครับ ครับครู่นี้ใครพลาดใครหล่นเท่านั้นเองครับ เก๋ากึกทั้งคู่เลยครับ
ดูมัดกล้ามของจันนาเจนครับโอ้โห อย่าได้เผลอนะครับโอ้แข้งซ้ายนำไปเลยครับยอดวิทยาไต่ได้แล้วรวบเลยครับ ไม่ประมาทเหมือนกันนะครับ ยอดวิทยาอยู่ในระยะหมัดนี่ต้องระวังให้ดีครับ เดินเปิดเกมเข้ามาครับจันนาเจน หมัดขวานี่เกรงไว้แน่นครับ โอ้โห
อุ้ยซ้ายหน้าเอาละครับ ซ้ายดีดไปเรื่อยครับ
ชิงเตะก่อนที่จนาเจนจะออกหมัดนะครับยอดวิทยา โอ้โห
โอ้ย
เล็งนานครับโดนเลยครับ
เอาละครับมาแล้ว
มียั่วเลยครับจนาเจนบอกต่อยมายอดวิทยาสนองไปครับ
10 ปีห่างกันแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับยอดวิทยาบอกมาเลยครับ ยิ่งบวกผมยิ่งชอบครับ ผมสายบวกอยู่แล้วอ้าว
ลากมาตี
ลูกผู้ชายตัวจริงครับสายบวกครับ ไม่ชอบไล่อยู่แล้วครับยอดวิทยาหล่นเป็นหล่นโดนเป็นโดนครับ ดูดีๆนะครับคู่นี้ เดาใจดูครับครบไม่ครบกำหนดครับ3 ยก 9 นาที
พยายามจะเบียดเข้ามาใกล้ๆครับจนาเจนครับยอดวิทยาโอ้โหลูกนี้ IQ เลยครับ
ครับหักศอกซ้ายหน้า เสียงลูกชายครับน้องกำปั้นเอาสิเอาสิพ่อเอาสิพ่อซ้ายสิพ่อซ้ายสิพ่อ แม่สอนพ่อเลยนะครับตอนนี้กองเชียร์แรงใจอยู่ข้างสักโอ้ยขวาบวกตบซ้ายโดนแล้วครับจนาเจนยังทนได้ ค้ำแล้วต่อยค้ำค้ำค้ำฟันอีกทีหนึ่ง โอ้โหมันครับคู่นี้เอามันครับแบบนี้
แลกคนละทีคนละคำเลยครับคู่นี้ทั้งศอกทั้งหมัด แต่กัดฟันกรอดๆเลยนะครับจนาเจนครับเจอหมัดของยอดวิทยาเข้าไป
ครับต่างคนต่างโดนนะครับ อย่างที่เรียนไว้ครับใครดีใครอยู่ต่างคนต่างมีดีแล้วครับ30ยังแจ๋วอยู่แล้วครับยอดวิทยา ดูแลร่างกายสุขภาพดีมากครับดูครับ ไม่ใช่จะเป็นบันไดผุๆให้น้องก้าวข้ามนะครับ เสือรายจากกรุงเก่าอ้าวครับ แม่จันนาเจนก็คึกดีเหลือเกินครับนี่ครับขึ้นเชือกได้เลย ครับมั่นใจครับ เล่นกับกล้องช่อง8ใช่หน่อย ซ้ายหน้าครับภาพช้าขวาคือโอ้โห โดนก็เต็มรักแร้ครับกระเด็นเหมือนกันครับจังหวะเตะ นี่ภาพช้าครับทิ่มเข้าไปขวา
นี่ครับต่อยลำตัวก่อนเลยครับขึ้นบนไม่โดนเหวี่ยงกำปั้นกลับมาแม่วิจะโดนเหมือนกันครับ สืบเข้าไปครับแทนที่จะต่อยแต่ว่าฟันศอก
นี่ครับชกมวยต้องปรุงแต่งอย่างนี้ครับ อย่ามาสไตล์เดียวครับไม่ใช่เตะซ้ายอย่างเดียวก็เตะซ้ายอย่างเดียวอยู่นั่นแหละครับ ต้องมีหมัดต้องมีอัปคัตมีศอกมีปรุงแต่งครับ เหมือนรสชาติอาหารครับเปรี้ยวหวานมันเค็มมาครบครับอ้าวครับคลองแล้ว ดูจังหวะคลองนะครับนี่ครับบินตีลากมาตีครับมา โอ้โห 4-5 เมตร แม่แต่ว่ายังเฉยครับจนาเจน
เดินเข้าหาตลอดนะครับจันนาเจน ไม่กลัวอยู่แล้วครับ ขอแค่หมัดเดียวครับ จังจังจะจะ แม่แต่ว่ายอดวิทยาไม่ใช่ตุ๊กตาที่อยู่กับที่ซะด้วยครับนี่ครับเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ
แม่สนุกเลยครับคู่นี้ขี่มาตีอ้าวแม่โดนดันลงไป
โอ้โหดูครับต่อยลำตัวน่ากลัวจริงๆครับ
วิ่งไล่แล้วนะครับทางด้านจานาเจนจิ้มขวาไปโดนครับจานาเจน
อยากยักคิ้วให้ได้
ไล่ไปอย่าหน้าเปิดหน้าลอยครับล็อกตี
ถีบยันไว้ครับไม่ยอมให้เข้าใกล้โอ้โหเข้าไปครับเข่าซ้าย
เตะซ้ายแทงซ้ายครับยอดวิทยา แม่วันนี้ต่อยกันละเอียดสุขุมนะครับ เริ่มช้าลงเหมือนกันครับจันนาเจนแม่ อย่าซึมครับจันนาเจนเอา ครับยอดวิทยาก็ใส่เต็มเลยนะครับใส่เต็มแล้ว
โอ้โห สายลำตัวครับ แม่ยังไงดีครับ
แตกหรือเปล่าครับยอดวิทยา
เข้าไปโอ้โห
เอาครับ
ฝันซ้าย
ดูไกลๆเหมือนจะมีเลือดหรือเปล่า
อ้าวขึ้นก้านคอ
ใกล้ๆก็แม่เกือบไปครับ
โอ้โหดูครับคึกเลยครับ
แม่ต่อยละเอียดครับไฟนี้ อย่างว่าครับรู้ตัวว่าเจอดาวดังของกัมพูชาต้องเปรี้ยต้องเนียบครับ แม่ดูจะซึมๆไหมครับจันนาเจน ดูช้าลงไปแล้ว โอ้โหสายหน้า โอ้แกก็ทนดีนะครับจันนาเจนเดินไม่ให้เตะให้ต่อยครับดูครับ <laughs> กรรมการบอกไปกลางเวทีครับพื้นที่เยอะๆไปสู้กันตรงนู้น เห็นชัดเจนครับจันนาเจน นี่ครับยอดวิทยาเหมือนประหมัดกันแล้วเหมือนจะทนได้นะครับ รู้ว่าคู่ต่อสู้เป็นไงครับอ้าว แม่น้องกำปั้นบอกฟันสิพ่อฟันสิฟันสิพ่อ โอ้ยขวา
โอ้
ขอโทษขอโทษครับลูกครับดอกนี่ครับ มันน่ารักตรงนี้แหละครับนักสู้บนสังเวียนเลือด
ดูครับคึกเลยครับยอดวิทยา
โอ้โห มั่นใจเลยครับยกที่ผ่านมา ถ้าเป็นภาษาอาวุธก็ได้เยอะแล้วครับนี่ครับเด้งตีบินตีหิ้วตีครับ
โอ้โห
นี่ครับ ลูกมัดตีครับ ขำครับดู โอ้โหแต่ว่าเกือบก้านคอเหมือนกันครับ ดีว่าเป็นปลายเท้าระยะประชิดครับมันหวดไม่เต็มวงครับ
ยกสุดท้ายครับ ฝาดปากกันมา2ยกเต็มๆครับคู่นี้ ชุ่มโชคไปด้วยอาวุธของทั้งคู่ครับ
ครับเดินลุยแล้วครับจันนาเจน ต้นน้ำมาแล้ว
โอ้
ระวังนะจ๊ะโอ้ย
โหย
ดักหักศอกซ้ายโอ้ยหันมาเจอหมัดอีกชุดนึงครับ เอาครับ สาดมาสาดไปแล้วครับแลกกัน
โอ้โหมันเหลือเกินครับคู่นี้ แน่นอนครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ แม่ใส่กันแหลกแจกอาวุธกันอุตลุดครับมีปั๊มหลังครับยอดวิทยา โอ้แล้วก็บุกไม่หยุดจริงๆครับจันนาเจนครับถึงตัวอีกแล้วครับ ต้องล็อกคอไว้ครับยอดวิทยาโน้มมา โอ้โหดูครับแกสะบัดออกไปเลยครับจันนาเจน แรงมหาศาลจริงๆครับตอนนี้เดินไล่ตุยไล่จ้วงแล้วครับ
เอาแรงขึ้นมาแล้วครับ
เอาโอ้ย
จันนาเจนเอาครับยอดวิทยา โดนล้วงท้องไม่ไปแลกหมัดอันตรายครับจันนาเจนแรงขึ้นมาแล้วแรงขึ้นมาแล้วแต่ว่ามีจังหวะสองโอ้ยโดนลำตัวครับมีปัญหาเหมือนกันยอดวิทยาเอาครับเสียวไส้ครับเอาโยกเยกโยกเยก
โอ้ย
เป็นสนต้องลมเหมือนกันครับ
แม่โดนลำตัวไปถึงกับหยุดนะครับยอดวิทยาครับต้องกัดฟันหันไปยืนแลกเลยครับ
โอ้โหแกดื้อดีจริงๆครับจันนาเจนเอาพลังมาจากไหนครับ ว้า เอายอดวิทยากระโต้ด้วยการแทงซ้ายเข้าไป
โอ้น้ำลายเหนียวคอครับคู่นี้ครับ สนุกสุดมันจริงๆครับที่นี่ที่เดียวครับเด็ดมวยเดือดครับ เด็ดทุกวันเดือดทุกคู่ ยังไม่ยอมหยุดครับยังไม่ยอมหยุดคู่นี้
นี่ครับสังเกตดูว่า ยกสุดท้ายก็ยังไม่มีใครเต้นตะลิดติดชึ่งนะครับดูครับ
โอ้หน้าตาเละไปหมดแล้วครับจันนาเจนครับปากคอแตก
เอาครับเอาครับ โอ้
แต่ว่ายังไม่หยุดครับ
โห ไม่หมดก็เหลือน้อยครับทั้งคู่สุดๆจริงๆนะครับ นี่ครับผลผลิตของคนไทยแท้ๆครับ นวมเปิดดูครับแล้ว ใส่กันเต็มๆนะครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับอาวุธเยอะนะครับไม่ใช่ขึ้นกันมาต่อยกันสาวอย่างเดียว้
โอ ย
มีศิลปะด้วยครับมีรุกมีรับ
แม่ตอนนี้ครับกัดฟันแข็งใจเดินโอ้ยโดนฮุกซ้ายของจันนาเจนครับต้องกอดเลยครับ โอ้โหประมาทไม่ได้เลยครับอาวุธของจันนาเจนครับ ปลายยก3แล้วยังมีแรงครับ
โอ
เอาระวังครับระวังครับ
้ยหมดหรือเปล่าครับยอดวิทยาเอาแล้วครับ อ้าวยังมีสวนนะครับ โดนบ้างแล้วครับจันนาเจนโดนอีกบ้าง โอ้โหคู่นี้ เอาไป8ดาวเลยครับ โอ้31กับ21ดูครับจันนาเจนก้มลงกราบนะครับ สุดยอดครับ ลูกผู้ชายตัวจริงครับนี่ครับ บนสังเวียนเลือด นี่ครับ มันต้องอย่างนี้ครับจบแล้วจบเลย ดูย้อนหลังครับไฮไลท์มันๆครับผลงานของทั้งคู่
ดูครับโอ้โหแลกกันตลอดนี่ต่อยลำตัวครับ นี่ครับหยุดเลยครับลูกนี้ยอดวิทยาครับเจอลำตัวต้องถอยออกไปเลยครับ นี่ครับโน้มมาต่อยครับมาซ้ายอัดเข้าไป เข้ามาครับเจอเข่าดักไว้ครับจนาเจน โอ้โห้
โอ ย
ดีว่าไม่ร่วงครับลูกนี้
แต่ว่าหลังจากนั้นก็สวนคืนแบบนี้แหละครับ
โอ้โห
และกรรมการทั้ง 3 ท่าน ให้คะแนนฝ่ายชนะ 29 ต่อ 28 And your winner by unanimous decision, Red Corner!
คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์ครับยอดวิทยาสันติมวยไทยยิมครับเอาชนะคะแนนจันนาเจนจากกัมพูชาไปได้แบบสุดมันจริงๆครับ